สวัสดีครับ คุณรู้ไหมครับว่าความมั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้กับคุณได้รู้เลยนะสำหรับคนที่เป็นนักเทรดทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะครับ กดแชร์กด Super Thanks ให้กับผมด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะ เฉลยเลยนะครับ มันคือความรู้สึกนี่ครับ มันคือความรู้สึกว่าคุณสามารถหาเงินได้ตลอด มั่นใจในการหาเงินของคุณ วันนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าระหว่างที่คุณเทรดเนี่ยครับความรู้สึกของคุณเป็นยังไง ถ้าวันนี้ความรู้สึกของคุณยังแกว่งอยู่ ถ้าความรู้สึกของคุณยังจะมีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะชนะหรือเราจะแพ้นะ เราจะเหลือหรือเราไม่เหลือนะครับ แบบนั้นเนี่ยต่อให้คุณชนะในรายเดือน แต่คุณต้องมีความรู้สึกแบบนี้ไปตลอด ผมบอกเลยว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับยังไงคุณก็ไม่รวยได้ เพราะว่าคุณมีความเสี่ยง คุณมีความกังวลตลอดเวลานะครับ แต่ในวันนี้ฮะผมมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยมั่นใจกับมันมากๆ และผมชนะข่าวนี้มาเป็น สิบ สิบ ครั้งแล้วนะครับ เลยทำให้แบบรู้สึกชิลมากนะครับทำให้ผมสามารถที่จะเล่นล็อตที่มันขนาดใหญ่ขึ้นได้ด้วยสำหรับข่าวนี้ เพราะว่าอัตราชนะของข่าวนี้นะครับมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ จริงๆแล้วการเทรดข่าวเนี่ยมันมีอัตราชนะตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้จากที่ผมทำสถิติมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข่าวที่มันอัตราชนะน้อยผมก็จะไม่เลือกเล่น แต่ผมจะไปเล่นกับข่าวที่เปอร์เซ็นต์ win ที่มันสูงแต่ใส่หนักขึ้น แต่ทั้งหมดอยู่ในการบริหารความเสี่ยงด้วยนะ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะมีสไตล์การเล่นยังไง แต่ว่าหัวข้อข่าวนี้นะฮะผมขอปิดเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้สำหรับคนที่ลงเรียนคอร์ส Forex Trade ข่าวมาแล้วเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ Forex Trade ข่าวมีอยู่สอง option ให้กับคุณเลือกนะครับ อย่างแรกเลยคือเรียนเป็นแบบออนไลน์นะครับ เป็นกลุ่มลับ Facebook สามารถสมัครแล้วเรียนได้เลย อย่างที่สองนะครับ เป็นแบบสัมมนาสด คือรอบวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เรียนสดผ่านซูมวันเสาร์เนาะหนึ่งวันนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายหนึ่งจนถึงประมาณ สี่โมงเย็น เกือบเกือบห้าโมงเย็นเลยนะครับ แล้วก็เรียนจบแล้วผมจะพาคุณเทรดหนึ่งเดือนเต็มในเดือนมีนาคมนะครับ ทำกำไรไปด้วยกัน บอกเลยว่าสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะครับ คุณก็จะคุ้มมากๆ เพราะว่าคุณจะเข้าใจในองค์ประกอบต่างๆ และสามารถทำกำไรกับมันได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีพื้นฐานถามว่าเรียนได้ไหมเรียนได้ครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ถ้าเกิดคุณได้มาเรียนสิ่งที่มันใช้ได้ไปเรียบร้อยแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกเสียเวลากับมันเยอะ เอาสิ่งที่มันใช้ได้ไปเลยดีกว่า มาเรามาดูกันเลยว่าข่าวที่ผมรู้สึกมั่นใจกับมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาอ่ะดูหน้างานตรงนี้นะครับ ก่อนข่าวออกนะฮะเราก็ refresh refresh กันไปนะครับ ป้างตัวเลขมานะครับ ไปกดนี่อ่ะดูดูสภาพนะนี่เป็นไง กดไปเรียบร้อยแล้วดูนะ กดไปเรียบร้อยเห็นปะล็อตเท่าไหร่ครับ สามจุดห้าสี่ อันก็ประมาณล็อตสิบสี่นะครับอืมด้วยความที่แบบจังหวะกดก็ดีอ่ะจังหวะกดดีนะครับ จำนวนล็อตไม่ได้น่าเกลียดนะครับและสถิติผมรู้แล้วว่าข่าวนี้พฤติกรรมมันเป็นยังไงสวิงกี่จุดอะไรยังไงอยู่ในหัวหมดแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณได้เรียน Forex เทรดข่าวคุณจะรู้สถิติการเทรดของข่าวพวกนี้โอเคป่ะอ่าคนที่มีประสบการณ์บอกเลยว่าคุณจะได้เปรียบใครที่ไม่มีประสบการณ์มาคุณก็จะเทรดง่ายขึ้น ใครที่มีเงินมีเงินทุนอยู่แล้วนะครับอยากจะเทรดอะไรที่มันรู้สึก มันมีโอกาสได้มากกว่าแพ้นะครับนี่เลยตรงนี้เลยนะครับ Forex เทรดข่าวช่วยคุณได้มันดีกว่าการที่คุณไปเทรด step อื่นที่อัตราชนะมันน้อยและคุณก็ต้องกังวลระหว่างเดือนว่าชนะหรือไม่ชนะนะครับถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ยความเครียดความกังวลต่างๆจะผลักเงินออกจากคุณแล้วคุณจะไปทำอะไรแปลกๆนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะหาเรื่องเสียตังค์มากกว่าได้ตังค์นะครับอ่ะมาดูตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เร่งความเร็วไปเลย นะฮะเห็นปะ อ่านี่ครับเมื่อกี้ผมปิดไปแล้วไปแล้วหนึ่งออเดอร์นะตรงนี้กำไรไปประมาณ สองพัน กว่าเหรียญนี่ เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะแต่ว่าปิดไปแล้วเมื่อกี้ห้าร้อยใช่ป่ะอ่ะลองดูนะครับว่าปิดทั้งหมดเท่าไหร่ทุนเริ่มต้นคือ สองหมื่น เหรียญนะครับ มาดูนะมาดูยอดปิดไปทั้งหมดนะปิดไปเท่าไหร่ อ่ะมาดูด้วยกันนะครับอ่ะระหว่างดูนะครับผมขอพูดไปแบบนี้เลยแล้วกันว่าผมไม่อยากให้คุณไปหลงทางกับการเทรดนานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดเนี่ยมันมันถูกทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันทำกำไรได้จริงไหมวิธีการที่มันจะทำกำไรได้นะครับบอกเลยว่ามันก็มีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับมีคนบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเทรดอย่างเงี้ยรวยกันหมดแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือ คนไม่รู้เยอะมากและต่อให้รู้คุณก็ไม่กล้าทำ มันมีปัจจัยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมพิสูจน์มาแล้วว่าเนี่ยผมรู้สิ่งนี้และผมสามารถ เทรดทำกำไรจากมันได้จริงๆนะครับดูตรงนี้นะเนี่ยยอดถ้าเกิดปิดนะครับจะเป็น สามพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับประมาณแสนกว่าบาทในเกมนี้ระยะเวลาแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้นที่ที่ผมเล่นห้านาทีหาเงินเทรดได้แสนหนึ่ง ดีไหมเนี่ยแหละครับคือความมั่งคั่งในตัวของผมที่ผมรู้สึกว่า ถ้าผมได้เล่นถ้าผมได้เล่นถ้าผมได้เทรดนะครับผมรู้สึกผมชนะมากกว่าแพ้ และยังไงผมก็เหลือกำไรจริงป่ะมันดีกว่าการที่คุณเทรดแล้วคุณไม่ได้อะไรในรายเดือนเลยมันดีกว่าการที่คุณไปงมทางแล้วเล่นด้วยอารมณ์แกว่งอารมณ์ที่ตื่นเต้นดีใจเสียใจมันมันเยอะเกินไปผมมองว่ามันไม่คุ้มค่าเลยถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปเสียด้วยถ้าเกิดคุณได้มาเรียนได้รู้เทคนิคเหล่านี้นะครับคุณจะเหลือกำไรมากกว่าขาดทุนที่เหลือคือการฝึกฝนเรื่องอารมณ์หน้างานและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เหลือกำไรในรายเดือนนะครับฝากไว้ประมาณนี้แหละความมั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริงคือความรู้สึกว่าคุณจะหาเงินได้ไปตลอดนะครับและการเทรดข่าวตรงนี้สามารถให้กับคุณได้นะครับก็สำหรับคนที่สนใจในรายละเอียดคอร์สเรียนนะครับเรียนเถอะมันดีกว่าการที่คุณไปงมทางและเสียตังค์เองอีกเยอะนะครับเรียนเถอะผมมั่นใจว่าคุณจะหาเงินได้จากการเทรดตรงนี้เนาะอ่ะมีคอร์ส Forex เทรดข่าวออนไลน์ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทสมัครแล้วเรียนได้เลยนะครับพาเข้ากลุ่มเรียนมีทุกอย่างให้กับคุณนะครับแล้วก็สงสัยตรงไหนสามารถที่จะปรึกษากันได้ในไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้ผมพาทำพาเทรดไปด้วยตรงนี้นะครับมีสัมมนาสด Forex เทรดข่าวเนาะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ ตอนนี้รับอีกแค่ สิบ คนสุดท้ายแล้ว ราคา สองหมื่นห้า พันเก้าร้อย บาท พาเทรดเต็มๆในเดือนมีนาคมทำกำไรไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์มีทุนเทรดอยู่แล้วบอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะว่าอะไรนอกจากการที่คุณจะได้ค่าเรียนคืนจากการเทรดแล้ว คุณยังจะเหลือกำไรไปตลอดด้วยนะครับ อีกปีหนึ่งคุณคิดดูดิว่าเวลา หนึ่ง ปีมันผ่านไปอยู่แล้ว อีก หนึ่ง ปีในการเทรดคุณจะหาเงินได้มากกว่าเสีย คุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนครับผม สวัสดีครับ